สวัสดี เพื่อนๆ แฮวเนียลแคม นานๆ กระปดกระปดกระที จะมาพูดถึง <laughs> การแว้นหน่อย หรือนักแว้นพวกหลายๆ ที่ ได้ข่าวว่าฮอตเลยช่วงเนี้ย หัดดูแซ่เขาบ้างว่า เป็นผู้ตัวผู้โศกผู้แรงเนี่ยนี่ มาไฟกับพี่วงวลี พี่วงวลีเขาคือแบดดี้ ไฟกับเขาทำไม เขาคือแบดดี้ ไอ้เหี้ย รู้อยู่ รอดูอยู่ รออ่านอยู่ ใส่มาเลยเต็มที่ แล้วเอาคลิปมาตัดต่อ